โดนอีกแล้วครับ ดูดแล้วก็ ช็อกเข้าไปใหม่อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งทีครับ ช็อตนี้ครับกด skill วิ่งเร็วครับ อารัมจับไปแล้วครับ ปาดช็อตนี้ไม่หายครับ ดูดเลือด ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่นัดล้างตาครับผม ครับ ครับผมมาอยู่กับผมนะครับใน พี ซี เอฟ ครับผม ในช่อง Pink Car Food นะครับ ในเกม rov ครับ วันนี้เราจะไม่เล่น Maloch นะครับ ทอนหลุดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเลือกไวโอเลตไปครับผม ฝั่งเรานะครับมีลูกครับผมมีซิลเซียนครับ ก็มีโจ๊กเกอร์เอมิลี่เป็นป่านะครับ ส่วนผมเป็นโลมมิ่งครับผม Maloch ครับ ฝั่งตรงข้ามมีนาตยานะครับเป็น mage ครับซูก้า offlane ครับ แล้วก็ carry เป็นไวโอเลตครับ โลมมิ่งเป็นอารัมนะครับ ส่วนป่าฝั่งนู้นเป็นซิลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับผม Maloch โรมมิ่งครับผม เกมที่แล้วผมลงคลิปไปนะแล้วนะครับผม แต่ว่าเป็นคลิปแพ้นะครับผม เกมนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันในเกมเลยครับ ไปเลยครับผมเช็ค L ซ้ายให้เพื่อนนะครับ ไม่รู้ป่าจะเริ่มฝั่งไหนนะครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเดินแอบออกๆนี่ครับ แอบแอบมานี้เราก็จะไม่เห็นนะครับ เรามาเช็คตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับ ขึ้นไปดูว่าเริ่มที่ไหนนะครับ น่าจะเริ่มที่บูนะครับ ฝั่งตรงข้าม พิมพ์บอกเพื่อนนะครับ จบบนครับ เข้าไป ปาดทีนึงครับ อ้าวไวโอเลตกิ้งมาสวยงามเลยครับ ถึงกับ flicker นี้ครับ ปาดไปอีกทีนึงครับ อ้าว หายเลยครับผมโดน skill นาตายา โอ้โห ไม่เห็นนาตายามาเติมนะครับเมื่อกี้ เรียบร้อยเลยครับ เอาอีกแล้วครับผม เป็นศพก่อนเพื่อนนี่ครับ ต้นเกมนาตายาแรงนะครับผม คิวหนึ่ง ผมจะออกเป็นซับสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวขอก่อนเกมนี้ขอ เล็ง damage ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ กลับไปรีเลือดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ต้องไปช่วยเอมิลี่ครับผม โอ้โหกับ สวยครับผม เฉียวเซียนล็อกอยู่เลยครับผม นาตยาตายไปนะครับ ไวโอเลตก็เลือดโลนะครับ น่าจะกลับไปรีเลือดครับ เมื่อกี้เราเห็น แอมิลี่นะครับ โดนซิลเข้านะครับ เลยไม่กลับบ้านนะครับ วิ่งว่าจะไปช่วยครับ แต่ตายคู่เลยครับ ลากมังกรออกมาครับ skill สองอลับงอหน้า รำคาญมากเลยนะครับ ตอดเลือด โอ้โห โดนจับเรียบร้อยแล้วครับนี่ น่าจะออกผิดนะครับ สกอร์ไม่สวยเลยครับ ตายไปสามแล้วครับผม ต้องได้เกาะก่อนนะครับ ไม่ไหวครับ อารัมจับทีนาตยาชีท้ายเลยครับ โดนอีกแล้วครับ ดูดแล้วก็ ช็อกเข้าไปใหม่อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็ปาดไปอีกหนึ่งทีครับ ช็อตนี้ครับ กด skill วิ่งเร็วครับ อารัมจับไปแล้วครับ ปาดช็อตนี้ไม่หายครับ ดูดเลือดขึ้นมาครับ โอ้โห แพนด้ามาเติมครับผม แอมเมลี่ยังยืนอยู่ ล็อกสวยครับ เปิด ulti ครับ มี ulti ไหม ชิวเซียน สวยครับ เปิด ulti flicker มา แพนด้าติดตัวแข็ง เรียบร้อยครับ แพนด้า เก็บไปสองครับ แชร์โดนอารัมหรือเปล่า แชร์โดนครับ เรียบร้อยไหมครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับจิวเซียน สวยงามมากครับผม ขึ้นมาเติมช้าแต่ว่าก็ได้ผลครับผม ลุกเข้าไปลุยป่าเขาแล้วครับผม เห็นสิวตายลงไปเมื่อกี้นะครับ นาตายากำลังขึ้นไป กันป้อมครับ ไม่รู้จะทันไหมครับ โจ๊กเกอร์เห็นหรือเปล่า เกมนี้เดี๋ยวผมจะออก เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตนะครับ น่าจะออกเป็น ทอยนะครับ แทน สวยครับ โอ้โห เนี่ยถิวเซียนเล่นดีมากเลยครับ ช็อตนี้ ถอยออกมาครับ แฮลำจับนะครับ ขออนุญาต ขอเป็นถอยเลยแล้วกันครับ ได้ป้อมแล้วครับ ถอยครับผม กดวิ่งเร็วไปปาดนาตยาครับ แล้วก็อีกหนึ่งที โอ้โห อย่างนี้ไม่รอดครับผม สวยงามครับ กลับไปช่วยโจ๊กเกอร์ครับ เออกลับไปรีได้แล้วมั้งครับ สวยงามครับ ไอเมลี่เก็บซิลไปได้ครับ โอ้โห ช็อตนี้ เอมิลี่เข้ามาครับ ช็อตนี้โจ๊กเกอร์จิ้มไปหนึ่งครั้ง เรียบร้อยเลยครับ แพนด้า นาตยาตามไปครับผม ซิวเปิด ulti มาช็อตนี้ เอมิลี่ยัง ลุก เห็นคลิปเข้าป้อมครับ ลุกยิงป้อมนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ป้อม ล่างไปนะครับ ตอนนี้โจ๊กกำลังดันคลิปเข้าป้อมครับผม คลิปเข้าป้อมน่าจะได้ป้อมอีกครับ ถ้าโจ๊กเดินไปยิงนะครับ ได้ป้อมแล้วครับ อย่างนี้ โจ๊กถอยมาได้ไหมครับ เดี๋ยวโซนๆให้เพื่อนนะครับกำลังเอามังกรอยู่ครับ ได้แล้วครับ รับมังกรครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะออกเป็นทอยเลยนะครับ เพราะว่ามีซิลมีนาตยาครับลำด้วยนะครับ โอ้ข้างล่างมีประเด็นครับ ลูกโดนลุมครับ ต้องไปปิดแล้วครับ บอกเพื่อนโจมตีแล้วครับ เรียบร้อยครับ ซิลไม่น่ารอดครับผม เห็นแพนด้าอยู่นี่แวบๆไปไหนแล้วครับ ป้อมบนน่าจะได้นะครับ โจ๊กเกอร์กำลังขึ้นไปแล้วครับ อาลัมไปกันเราจะ ป้อมกลางคลิปเข้าครับ ไม่มีตัว damage ตีครับ แต่ว่าก็ยังตีอยู่ โอเคครับ แต่ยาฉีดเราเริ่ม จะไม่เข้าแล้วนะครับ ถอยก่อนครับ โอ้โหครับขี้ขาวนะครับดาม สองพันเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห ช็อกเข้าไปครับผม ช็อกขู่เฉยๆนะครับจะเอาป้อมครับผม นาตยาฉีดเรา ลงแค่ประมาณสองข้อครับผม คลิปเข้าแล้วครับ สิวเปิดอันตีมาก็ไม่เข้านะครับได้ถอยมาพอดีครับเดี๋ยวกดวิ่งก่อนนะครับ ขอปาทีนึงครับผมโอ้โหเกือบหายครับขอตีอีกทีนึงหายแล้วครับผมนาตยา เรียบร้อยครับผมเกมนี้นะครับน่าจะเป็น เอมิลี่โจ๊กเกอร์โจ๊ก ตอนนี้คลิปกำลังเข้าพอดีเลยครับ น่าจะโอ้แพนด้าเกิดมาพอดีครับ แต่ก็คงไม่ไหวครับผมแพนด้าถอยลงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับเกมนี้จบลงไปแล้วครับผม Maloch โรมมิ่งครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งให้บ่าวหนึ่ง ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ พี ซี เอฟ ด้วยนะครับ Pink Car Food นะครับผม ถือเมทเราน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมดูจากดูจากการเล่นแล้วนะครับ อ่ะจริงๆด้วยครับเมท เก้าจุดหก นะครับ ของเรา เจ็ดจุดเจ็ด ดูไอเทมกันเลยครับผมไอเทมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ